สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้มาดูแนวทางของสูตรนะคะเด่นล่างนะคะจากเล่มนะ P พี พี ยี่สิบเก้า นะคะ เอฟ ซี บางท่านอาจจะคำนวณก่อนหน้าอาจารย์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้ว ท่านที่ยังไม่ได้คำนวณก็ลองมา ดูที่อาจารย์วางให้แล้วกันนะ เป็นสูตรระยะยาวนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะไล่ให้เนาะ แป๊บนะ ดูก่อน อ่าเดี๋ยวขอเก็บคำเตือนก่อนนะคะ มาดูตั้งแต่งวดที่ออก เออสองแปดเลยนะ สองแปดนะคะ สูตรนี้จะมีการบวกเลขหนึ่งนะคะ เป็นคงที่ทุกครั้ง งวดแรกเลย งวดที่สูตรที่งวดที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาต run number ก่อนนะคะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เอาแค่นี้ก่อน สิบสี่ สิบสี่ งวดนี้ก็มี สี่สามสอง นะคะ แบบนับ ลดแต้มลงมานะคะ ออกมาที่ สองแปด สี่สามสอง ออก เก้าสี่ ห้าสี่สาม ออก สามเจ็ด เจ็ดหกห้า ออก ห้าเก้า ศูนย์เก้าแปด ออก ศูนย์ศูนย์ สองหนึ่งศูนย์ ออก สามสอง แปดเจ็ดหก ออก สามแปด หกห้าสี่ ออก หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้า ออก สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้า ออก ห้าหนึ่ง สี่สามสอง ออก สองสาม สูตรนี้มาได้ สองตัวเลยนะคะ สองตัว ไล่ขึ้นไป ทีเดียวเลยเนาะ เดี๋ยวขอ run number นิดนึงนะสิบสี่และสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอ้าวหน้านี้มีทั้งหมดยี่สิบงวดนะ ยี่สิบงวดแบบเดินดีระยะยาวนะคะ สามสองหนึ่งออกห้าหนึ่งนี่ค่ะ ห้าสี่สามออกห้าศูนย์ ห้าสี่สามออกห้าสี่อ่ะมาสองตัวสองงวดแล้วนะคะ มีสองสามเนาะ แล้วก็มีห้าสี่นะสองตัว โดยทั่วๆไปก็จะมาตัวเดียวนอกจากเป็นการเบิ้ลเนาะ เบิ้ลมันก็จะสองตัวเช่นศูนย์ศูนย์ที่ผ่านมาอ่ะ ประมาณนี้ ต่อไปห้าสี่สามนะออกสามสอง สามสองหนึ่งออกสามหก แปดเจ็ดหกนะออกแปดห้านี่ สองหนึ่งศูนย์ออกศูนย์หก ศูนย์หกนะคะแล้วก็มีแนวทางของ แปดเจ็ดหกออกแปดเจ็ดนี่อันนี้อีกงวดหนึ่งนะเข้าสองตัว มาสองตัวแล้วก็ สามอ่าใช่สี่สามสองนะออกสองศูนย์นี่แหละค่ะยี่สิบงวดรวดแล้วนะ มา มาได้หนึ่งถึงสองตัวนะคะ อาจารย์เปิดหน้าใหม่เลย เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ท้ายท้ายคลิปกัน เอ่ออีกอย่างหนึ่งนะคะอาจารย์จะมีอีกหนึ่งสูตรนะแบบสามตัว น่าจะสองสูตรได้ซ้ำไปนะเดี๋ยว นี่ค่ะ หกห้าสี่นะออกศูนย์หก มาขึ้นหน้าใหม่อันนี้จะเป็นงวดที่ยี่สิบเอ็ดแล้วกันยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้างวดรวดเลยจะเดินต่อไปไหมอ่ะ เรามาตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะสำหรับงวดนี้สามสองหนึ่งออกเก้าหนึ่ง ใครจะชอบแนวทางของครบก็ไปดูที่ครบใครชอบแนวทางของปักหลักก็ดูที่ปักหลักใครชอบแนวทางของสูตรเด่นก็ดูที่สูตรเด่นเดี๋ยวอาจารย์จะทำตารางให้นะคะจะยกสูตรนี้ไปรวมไว้เดี๋ยววางวางให้ทั้งหมดแบบอย่างละสามตัวนี้สามสูตรเลยแล้วกันแล้วก็จับสองตัวได้เลยนะคะเพราะว่ามันมีบางสูตรที่มันไม่ชนกันเราหาสูตรที่ชนกันเป็นตัวหลักแล้วเอาตัวที่ไม่ชนไปจับมันอาจจะได้ทั้งหมดประมาณสามชุดแล้วก็เอาแต้มมาวัดแบบนี้นะคะ อ่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้อาจารย์วางให้นะคะเป็นคลิปแรกเลยนะสี่สามสองออกสองหก แล้วก็หกห้า หกห้าสี่ออกห้าศูนย์นะยังเดินอยู่นะคะใน ในสามตัวนี้ ห้าสี่สามถ้าเขาเรียกอะไรคะ เอ่อจระเข้ฟาดหางหลังจากที่หลุดมาแล้วสองงวดติดติดกันแล้วก็ส่วนไอเนี้ย ดับขาดล่างจะยังไม่หลุด มันจะได้ตัว number no คือตัวไม่มาล่างคือเลขห้าเหมือนกันนะศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์ ศูนย์กับห้าได้ห้าอันนี้ห้ากับศูนย์ก็ได้ห้าเพราะฉะนั้นเลขห้านี่ก็จะเป็นตัวสวยน้อยสำหรับอาจารย์เนาะตัวที่ชอบก็คือไม่สี่ก็สามนี่แหละสองตัวนี้นะคะ อ่ะสองตัวนี้นะ รอผลเลย เดี๋ยวเราไป จับชนทีเดียวเออเขาเรียกอะไรคะสามสูตรเลย มันจะมีสูตรหนึ่งที่มันไม่ชนไอ้สูตรที่ไม่ชนเอาเป็นตัวไว้จับเอาสองสูตรที่จับชนกันตัวไหนชนเอาตัวนั้นมามาเล่นนะแล้วก็ไปไขว้คู่ ก็ได้นะคะ หรือว่าสูตรไหนสองสูตรหลุดแล้วสูตรไหนยังยังอยู่ก็เอาตัวนั้นไปจับกับไอ้สูตรที่ไม่ซ้ำแล้วก็เอาแต้มมาวัดก็ได้มันอาจจะได้ประมาณสักเก้าชุดแล้วก็เอา เอาแต้มมาวัดนะคะ ก็อาจจะได้เช่นกันเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ถ้าถ้าเราดูแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะเดี๋ยวอาจารย์จะลองลองจับให้แล้วกันเวลาพอมีอยู่เยอะเลยนะคะท่านผู้ชม ห้าสี่สาม อ่ะเราเอาเลขที่เราชอบก่อนเนาะสมมติเลขสามตัวหลังเนี่ยเลขสามมาจับก่อน สามกับสามเก้าเป็นสิบสอง เก้าสิบสิบเอ็ดสามเก้าเป็นสิบสองนี่ได้นะสามสามเป็นแต้มหก แล้วก็สามสามสามห้าเป็นแต้มแปดถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าแต้มถ้าแต้มเดินเดินนะอาจารย์คิดว่า ตัวนี้ กับตัวนี้จะเป็นสำรองไปนะเอาตัวนี้แล้วกัน นี่ค่ะเลขสาม สามเก้าเนี่ยสวยสุดแล้ว แล้วเป็นแนวทางของเลขสี่นะเลขสี่ก็จะเป็น เออสองสี่เนาะแต้มหก สี่แปดนะเป็นสิบสอง แล้วก็ สี่สี่เนาะเป็นแต้มแปดอ่ะ ถ้าเป็นแต้มแปดเบิ้ลนี่อาจารย์คิดว่าไม่น่าเบิ้ลเนาะอ่ะสี่แปดนี่ก็มายาก อันนี้ก็มายาก ก็ถ้าถ้าใครชอบเลขสี่ก็ถ้าแต้มมาก็จะมีชุดนี้แต่จะมีบางสูตรในหลักสิบที่อาจารย์บอกเลยหลักสิบเลขสองก็ไม่มีเลขสี่ก็ไม่มีแต่ถ้าสูตรนั้นหลุดอันนี้ก็มาได้นะคะ ต่อมาถ้าเป็นเลขห้าซึ่งอันนี้เป็นเจอดับขาดล่างนะ ดับขาดล่างก็หลุดได้เหมือนกัน แต่ว่าสองสามสี่ห้างวดที่ผ่านมาไม่หลุดนะคะนอกนั้นในอดีตแต่ว่าง่ายๆอดีตเคยหลุดนะห้าหนึ่งหก ห้าสองเป็นห้าเจ็ดเป็นสิบสองห้าสามเป็นแต้มแปดถ้ากรณีชุดนี้นะคะท่านผู้ชม ถ้าใครชอบก็จัดไปอาจารย์ก็คิดว่าน่าจะเป็นสำรองนะถ้ามันดับเอาอยู่ ถ้ามันดับเอาอยู่ มีวิธีการนะคะก็มีดับขาดล่างใช่ไหม ดับขาดล่างก็คือ ห้า บวกกับศูนย์เท่ากับห้า อ่า ทำ ทำที่มาที่ไปของตัวเลขให้เลยก็คือห้า นี่คือดับขาดนะ เลขห้าไม่สวยนะคะ แล้วก็จะถ้าใครจะจัดก็ไปจัดแปดห้าถ้าจัดได้อาจารย์ก็บอกหลายครั้งนะ ต่อไปดับจระเข้ หลุดมาสองงวดติดแล้วนะ งวดนี้อาจจะเอาอยู่แล้ว ชื่อเขาจริงๆคือจระเข้ฟาดหางนะคะดับจระเข้ฟาดหางสำหรับท่านผู้ชมใหม่ๆ ได้ยินอาจารย์พูดจระเข้ฟาดหางนะคะคือสูตรวิธีการทำเป็นแบบฟาดหางวิธีการก็คือศูนย์บวกกันสามครั้ง แล้วก็บวกห้า มันก็จะเท่ากับเลขห้าอ้าวแต่อันนี้มันไม่หลุดอันนี้มันหลุดแล้วแต่มันมาชนกันอาจารย์คิดว่าสองพลังน่าเอาอยู่นะ น่าจะดับอยู่ ขอให้ดับอยู่นะ ต่อไปดับระยะยาวโอ้ไม่ทราบอยู่ตรงไหนเลยเนาะเลขอะไรสำหรับงวดนี้เดี๋ยวดูนิดนึงถ้าหาเจอนะรอแป๊บ ดับระยะยาว ดับระยะยาวอ๋อโอเค งวดนี้เป็นเลขแปดนะคะท่านผู้ชม งวดที่แล้วนะมันหลุดนะเลขห้าออกห้าศูนย์หลุดงวดนี้ดับระยะยาวได้แปด ส่วนใหญ่มันก็จะไม่ค่อยหลุดนะ ถ้ามาหลุดก็หากิ้งอะเนาะ ก็เล่นไว้แล้วกันแปดห้าเนี่ยแหละอ่าใครชอบ เลขดังนะเลขดัง ประจำงวดนี้ก็คือแปดห้า นี่แหละ เลขห้า คู่นี้เลยนะ แปดห้าห้าแปดนี่เลยนะ ใครชอบก็จัดไปแต่ว่า ดับเราก็สอนไว้ทุกงวดอยู่แล้วมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วแหละนะตามนี้เลย ลดหน้าจอเนาะ อันนี้คือแนวทางของเด่น ประมาณนี้แหละ คำนวณให้ดูเสร็จสับเรียบร้อยนะเอาประมาณนี้อ่ะคลิปนี้อาจารย์ฝากเนาะแนวทางของเด่นนะมันจะมีแบบนี้อยู่สามสูตรนะเดี๋ยวอาจารย์ตั้งตั้งตารางให้แล้วก็จับเป็นแบบนี้มาให้ดู แล้วเราก็เทียบตัวเลขเลยอาจารย์คิดว่าน่าจะเดินนะตัวนี้ ถ้าให้ชอบส่วนตัวชอบเลขสามนะคะท่านผู้ชมใครชอบเหมือนอาจารย์มั้งชอบสาม ชอบตัวนี้นะชอบเลขสาม แต่ตัวที่อาจารย์ชอบอาจจะไม่มาก็ได้นะคะเอาคลิปนี้ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ